โครงการอาคารอนุรักษ์พลังงานของศูนย์การค้า MBK Center ศูนย์การค้า MBK Center ได้มีการพัฒนาโครงการที่ช่วยลดการใช้พลังงานของอาคารขนาดใหญ่ที่มีอยู่มากมายในประเทศไทย เพื่อช่วยลดการใช้พลังงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุด ศูนย์การค้า MBK Center จึงได้มีการพัฒนาโครงการเปลี่ยนกระจกกันความร้อนรอบ Open Well โดยได้เปลี่ยนหลังคากระจกโดมเป็นแบบประหยัดพลังงาน Low E Self Cleaning รวมพื้นที่ 1,529.6 ตารางเมตร ใช้งบประมาณ 8.95 ล้านบาท ทำให้ประหยัดไฟได้ 361,698 หน่วย คิดเป็นเงิน 1.27 ล้านบาทต่อปี และโครงการระบบควบคุมปรับอากาศขนาดใหญ่แบบอัตโนมัติ CPMS ที่ช่วยลดการใช้ไฟฟ้าของเครื่องทำความเย็นจากปีละ 17.3 ล้านหน่วย เหลือ 15.9 ล้านหน่วย ใช้งบประมาณทั้งหมด 10.98 ล้านบาท ช่วยประหยัดเงินได้ถึง 5.1 ล้านบาทต่อปี รวมถึงโครงการติดตั้งหลอด LED คุณภาพสูง MBK Center เป็นศูนย์การค้าแห่งแรกที่ได้ทำการเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าจากหลอดฟลูออเรสเซนต์และหลอด CFL เป็นหลอด LED ทั้งหมด ใช้งบประมาณ 21 ล้านบาท คืนทุนได้ใน 2.48 ปี ช่วยให้ประหยัดพลังงานได้ถึง 1,999,728 หน่วยต่อปี คิดเป็นเงิน 8.46 ล้านบาท